Please me call with ปีนี้ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะปีนี้ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ๋อปีนี้ใช่ปีนี้ไม่ได้ถ่ายรูป่ใช้ไหมคะเดี๋ยวแปบหนึงนะคะปีนี้ยังไม่ถ่ายเลยา่าน่าน่าหนึ่งหนึ่งอ้าวหนึ่งสองอืออืออันนี้ต้องยวยโอเคมา เราเดี๋ยวเรียกขึ้นเครื่องละหนอเลดเล็ดทนอมาอ่หนึ่สองี่กอบไปกอบเล็ดหนาทีนี่นี่พี่พี่แฟน่รอบสเอาอีกรูปหนึ่งเด็ดเด็ดเดยวโอเคค่ะ ไปเสื้เอาเน้ต่เลวขาสุเ็บเเนเปตอนฟังพูดนี่เห็นแบบไม่เห็นือนคนเจ็บบเล ไม่เจ็บไม่มีเ <favorite> สียงจำทิศทางไหมไม่ได้บั็นไม่ไดเจ็บไม่ได้เป็นบาดแค่หมคคอนันไม่สหลวคอคปนโฟกัสอยู่งนี้ดูไม่ออกไเรองแล้วอ่าว่า ก็ส่วนนี <guarding okay>? ้นะคะว่าแต่อาจจะไม่ได้ไปเราไม่รู้ถ้าใครไม่ให้ไปไม่ได้เนี่ยส่วนนี้นะคะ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 ให้ไหนก็ต้องต้องไปไหนก็ต้อง I am not s u สวัสดีค่ะนะคะสวัดนนะะสดีค่ะไม่ออกไม่องเรา